สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกมื้อนี้ โอ้ มันงามผึบเลยจ้าบาดนี้ ฮะ เออ บ่ อ้ายสิไปเอามาสาม อ้ายสิสีด นี่ แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยสูตร 15 นี่งามคักบ่พุ่น เป็นลำเป็นต้นคักอีหลีเด้อ สูตร 15 15 นี่แหม โอ้ มามื้อนี้มันป่านี่คืองามแท้ว่าบาดนี้ ไปสัมภาษณ์เจ๊ก็ดูเพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรใดเนาะจ้าเนาะ ฝนก็มาแฮงแฮงเมื่อคืนพี่น้องละเบิ่งผุนน้ำ มันหัวตะเสียนบก มื้อนี้ก็คนงานก็มาอีกมื้อเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นอันว่าเสร็จงานทุกอย่างแล้วจ้า เพราะว่าก็สิได้เริ่มเดินทางไปต่างประเทศแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันเจ๊ สวัสดีเอฟซีนะนี่ เออ เอฟซีอันเชียงใหม่เพิ่นว่าไปถ่ายอันเจ๊ต้อยให้แน่ว่าซั่น
จ้า ตอนนี้ไล่เอาหญ้าอย่างเดียว ต้นมันกำลังได้กินปุ๋ย อันรองพื้นแม่จ้าตอนนี้
ก็เลยสิมาสัมภาษณ์อันมันป่านี่เด้ เดี๋ยวนี้ว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดเขาเจ้าคือว่ามันงามคักแท้
ใส่สูตร ใส่สูตร 15 รองพื้นแม่จ้า
โอ้
ตอนเฮาก่อนปลูก
เออ ให้ว่ายูเรียผสมบ่จ้านี่
บ่ได้เอายูเรียผสม เอาสูตรโดดๆ ผสม โอ้ อันใส่เลย
สูตรโดดๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดดินบ่ดีก็ซื้ออันปรับสภาพดินเนาะ มาหว่านซะก่อน แล้วก็ตามด้วยสูตร 15 15 15 โลด แม่นบ่
<laughs>
ป๊าด ละเบิ่งแน่จ้า ละเบิ่งแน่ผุนสูตร 15 เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเอาสูตรอื่น
อย่าเอาสูตรอื่น สูตรนี้ดีอีหลี สูตร 15 นี่ ละเบิ่งแน่ ใบดกดำ ใบนี่ดกคัก หนาคัก อวบเนาะ รู้สึกว่าลำต้นนี่สิได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่แล้ว เบิ่งมันอวบ
ใบคือหยัง
ใบใหญ่ อันป่านั่นมันเป็นยูเรียซื่อจ้า บ่ขอแนะนำเด้อ
ปุ๋ยยูเรียมันจะสูงเร็ว
ยูเรียนี่คือไปใส่ระยะจัก 2 เดือนติ
บ่แม่นซ้ำ
บำรุงใบอะค่ะ
บ่ทำหน่อย
เออ ละเบิ่งพี่น้อง ปุ๋ยสูตร 15 บ่แม่นเว้าเล่นเด้อจ้า พุ่นแหลนเอ็นอยู่จ้าพี่น้อง ละเบิ่งได้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตาอ่อนซ้อนให้หยังว่า สิได้เงินหลายอยู่เด้ป่านี่
ตายไป
อันมื้อนี้คนงานก็มาอีกมื้อละจ้าพี่น้อง เพิ่นมา 10 คนละจ้ามื้อนี้ สิเสิร์ชให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นใส่ปุ๋ยอยู่จ้ามื้อนี้ มื้อนี้สิเล่นระบบจอกใส่ปุ๋ยเองเด้อจ้า อันเอฟซี อันคุณต้อยนี่ อันมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า เอฟซีคุณต้อย
ได้อัน หามาอันเสียหญ้าซอยแม่จ้ามื้อนี้
เออ เพิ่นถามว่าสิแล้วบ่
อันอีกจัก 5 มื้อแม่จ้า
อีก 5 มื้อ
5 มื้อแล้วเลยจ้า ป้านี่
จ้า อีก 5 มื้อเด้อ เอฟซี อันเจ๊ต้อยว่าเถาะ เออ มันเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งมันป่านี่แน่ผุน <laughs> แล้วเบิ่งมันป่านี่กับมันป่านี่ว่าเถาะ ป๊าด เกินกันคักอีหลี เออ แล้วเบิ่งจ้านี่
ใครก็ดีเหมือนกันนะ
เออ ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นเสียหญ้าออก การปลูกมันนี่เฮาต้องเอาหญ้าให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันเอาหญ้าบ่ได้นี่ หัวนี่ก็สิบ่ค่อยดีเด้อจ้านี่ เออ เพราะว่าหญ้ามันสิไปฮัดกับฮากกับลำต้นมันเนาะ มันสิอันสร้างนี่ หัวนี่ก็ยากยากอยู่จ้านี่ นี่ล่ะจ้านี่ เสียหญ้าออก ได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะเนาะ เสียหญ้าเทื่อละเล็กละน้อยเอา อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอากราบลาเด้อจ้า
จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะ
ใส่ปุ๋ย
เออ นี่แหละจ้า ทีมงานก็ได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้กดติดตามให้ช่องคิมมี่แชนแนลเด้อจ้าเด้อ คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณอันพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า